สวัสดี วันเสาร์ที่ 27 แต่ว่าปากสีแดงมาก คือวันนี้ จริงๆก็เหนื่อยมากนะ แต่ว่าตอนแรกก็อารมณ์ไม่ดี แต่ตอนนี้รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเพราะทาปากสีแดง มาก คืองง แค่ทาปากสีแดงก็รู้สึกมีความสุขได้ คือไม่มีอะไรพลอยอะ วันนี้ลอง เปลี่ยนแนวแต่งแบบ red lipstick look ดู คือถ้าเกิดเราทาปากสีแดงใช่ไหมคะ แล้วเรา เดี๋ยวเราไปเดอะมอลล์บางแคกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปงาน มีงานที่วัดสุทัศน์ แล้วก็ มันมีงาน craft fair ที่ตรง MRT สวนลุมนะคะ เดี๋ยวพลอยจะไป craft fair ที่ MRT สวนลุมก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปวัดสุทัศน์ ประเด็นคือตื่นสายมาก คือตื่นแหละ แต่ขี้เกียจลุกเหนื่อย อ่ะ กลับมาแต่งหน้าก่อน คือตอนแรกก็เหนื่อยมากกะว่าจะไม่ทำอะไรแล้ว แบบไม่ออกไปทั้งอย่างนั้นเลย ไม่แต่งอะไร แต่แบบ อยู่ดีๆก็อยากทาปากแดงขึ้นมา แดงแบบ แดงจริงๆนะ แต่วันนี้แบบโบกหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเหนื่อย แล้วก็แบบรูขุมขนเยอะ ตอนนี้ เขามีฟิลเตอร์ให้เรานะ เราก็เลยสวยขึ้นกว่าความเป็นจริง นิดหน่อย หมายถึงผิวอะนะ อ่ะ กลับมาที่ปากแดง ตอนแรกอะก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจมากเลย เหนื่อย เสร็จแล้วแบบ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วขี้เกียจเขียนตาเยอะ ก็เดี๋ยวลองแบบ red lipstick look แบบที่หน้าแบบ คือพลอยรู้สึกว่าคนถ้าเกิดจะทาลิปสีแดงอะหน้ามันต้องแบบ ไม่ทาอะไร เยอะ ต้องแบบหน้าขาวๆอะแบบหมายถึงไม่ใช่หน้าขาวๆนะคือแบบหน้าแบบ plain ๆแบบ ไม่มีอย่างอื่นมาบังลิปสติกสีแดงเราใช่ไหม ก็ขี้เกียจไง ขี้เกียจเขียนตางั้นก็ปัดมาสคาร่านิดนึงก็แล้วกัน มันจะได้ดูมีขนตาหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเขียนทาลิปสีแดงแล้วไม่ได้ทำอะไรตาเลยอะมันดู ตลก มันดูไม่เข้ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ปัดมาทาอายแชโดว์แบบสีพื้นๆแบบเบาๆนิดหน่อย เพราะไม่งั้นมัน ทาแป้งแล้วมันขาวใช่ไหม ก็เลย อ่ะ ปัดมาสคาร่า พอปัดมาสคาร่ามันเลอะๆดำๆนิดหน่อยก็เอา ไอ้ อายไลเนอร์ที่มันเป็นแบบปากกาเมจิกสีน้ำตาลแบบ เขียนให้มันดูมีขอบและเงานิดนึง แล้วก็ทาลิปสีแดง แล้วก็ รู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันที <laughs> ลิปสีแดงก็มีพลังเลยงง แล้วก็เข้ากับลิปสีแดง แล้วก็ต่างหูทองๆใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย งงมากทาลิปสีแดงกูหายแบบ หายอารมณ์ไม่ดี แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นทันที อ๋อ มีแบบเหมือนเคยคุยกับเพื่อน ชื่อฝ้าย เขาก็บอกว่าเนี่ยแบบเวลาอยากจะไปสู้กับใครใช่ไหมก็คือแบบ ทาลิปสีแดงสู้แต่คือปกติพลอยทาแดงใช่ไหมแต่แบบมันก็ไม่ได้แดงขนาดเนี้ยคือเราก็เอาสีอื่นผสมผสมเพื่อไม่ให้มันแดงมาก เพราะว่า ถ้าเกิดเราทาตาทาแก้มอะแล้วแบบลิปมันอย่างเงี้ยมันดูเยอะไปหมดไงมันไม่สวย ก็ต้อง drop สีแดงลงมาหน่อยแต่เนี้ยพอเราไม่ทาอะไรที่หน้าอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบบอ่ะนิดหน่อยปัดแก้มมันนิดหน่อยมันดูมีสีก็ทาอย่างงี้ไปอ่ะมันก็โอเคไง ตลกตัวเองไม่มีอะไร วันนี้ฝนจะตกไหมนะ เราบอกวันไหนเราอยากจะสู้กับใครเราก็ ทาลิปสีแดงสู้เลย Energy มาเต็ม อารมณ์ดีขึ้นมาทันที งงเลย ตอนแรกก็เหนื่อยมาก วันนี้รถเยอะนะคะวันเสาร์ ไม่อยากจะบอกเลยมือแดงหมดเลยนะทาลิปสีแดง ติดแน่นทนนาน Maybelline รุ่นสีทาบ้าน เอ๊ะอันนี้ของเรา Maybelline หรือ L'Oreal นะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะ L'Oreal รุ่นสีทาบ้าน กิบก็ ดอกไม้สีแดงเลยค่ะ รู้สึกหนักหัวเอาไว้ก่อน เดี๋ยววันไหนมาทำ คลิปแต่งหน้าลิปสีแดงกันดีกว่า ถามว่าทำไมผู้หญิงชอบแต่งหน้าใช่ไหม จริงๆแล้ว แต่งเพื่อตัวเองนะคะ แต่เห็นตัวเองดูดีในกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุข ไม่ได้แต่งให้คนอื่นมอง แต่ว่าถ้าเกิดใครจะมองว่า เออ ดีสวยดีมันก็เป็นแบบอาหารตาชาวบ้านเขา คุณลองคิดดูคุณไปทำงาน แล้วเจอคนสภาพแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ เหมือนคนหมดบุญกันหมดทั้งฝ่ายอะ กับคุณเข้าไปทำงานแล้วคุณเจอแบบ เหมือน คนแต่งตัวสวยๆ ดูแลตัวเองเหมือนดอกไม้อยู่ในสวนดอกไม้ที่สดใสอะ คุณจะอยาก อยู่ใน สิ่งแวดล้อมแบบไหน คือรู้สึกว่าการที่เราไปแล้วแบบเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกทำให้เจริญหูเจริญตา แบบรู้สึกว่ามี พลัง เห็นเขาสวยแล้วเอ้ยเราก็อยากจะแบบ สวยให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในสังคมที่แบบ เหมือนทุกคน หมดสิ้น ซึ่งทุกอย่างแล้วในชีวิตอะ คุณก็จะแบบ energy คุณก็จะแบบไหลไป ไหลแบบอยู่แบบเหมือนซอมบี้อะ อยู่ไปวันๆ อยู่แบบไม่มีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง พลอยอะเคย ทำงานที่หนึ่ง ที่แรกที่ทำนะ แบงค์แรกที่ทำ ไปทำงานใน ส่วนของ back office ใช่ไหมคะ แบบเหมือนเป็นแบบแอดมิน เป็นอะไรที่แบบอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคนที่ไปทำงานเนี่ย ทุกคนแบบด้วยความขี้เกียจหรือหมดพลังในชีวิตของเขาอะก็คือเกือบทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้น แต่ว่าแบบ 90% ก็เป็นส่วนใหญ่ในฝ่ายก็คือจะไปกันแบบ เหมือนคนหมดแล้วซึ่งในชีวิตอะ แบบไปแต่ร่างไม่มีวิญญาณ แล้วก็ energy ก็คือแบบ ลบ negative แบบมันอยู่กันแบบเหมือนเขาอยู่กันแบบเจ้ากรรมนายเวรอะ เหมือนแบบไม่ได้อยู่กันแบบมีความสุขอะ บอกไม่ถูก เป็นบรรยากาศที่ อึมครึม เหมือนมันไม่สดใส มันเป็นบรรยากาศที่แบบ คล้ายๆป่าช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บอกไม่ถูก แต่แบบมันความอิจฉาริษยาอะไรก็มีข้างในเต็มอะนะ แบบแข่งกันแบบก็อยู่กันแค่นั้นอะ แบบเหมือนมัน แต่ว่าคนทุกคนเกือบทุกคนไม่มีใครแต่งตัว ใส่เสื้อโปโลกางเกงสีดำโปโลแบบทีมงานเนาะ หรือว่าแบบอะไรเสื้ออะไรก็ได้ง่ายๆอะ แล้วก็กางเกง แล้วก็ไปกันแบบ เหมือนไม่มีชีวิตชีวาแล้วมี คนอีกฝ่ายหนึ่งอะที่อยู่ข้างในอะ เฮ้ยเขารู้สึกแบบทุกคนนะเหมือนเขาแบบเป็น FI sales หรือ something หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนต้องออกไปหาลูกค้าหรืออะไรใช่ไหม เฮ้ยคือทุกคนก็คือแบบแต่งตัวดีแต่งตัวสวย แล้วก็ พลังงานที่มันออกมาจากในตัวของคนนะคะ มันแตกต่างกันมากเลยคือในฝ่ายพลอยเนี่ยเหมือนแบบ เป็นแบบเหมือนสุสานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ตรงนั้นเขาเหมือนกับแบบมีความมุ่งมั่นมีพลังงานมี energy ในตัวเองแบบ มันเปล่งประกายออกมา เราก็รู้สึกว่าเราอะอยากเป็นเหมือนไอ้คนอีกฝ่ายนึงเราไม่อยากอยู่แบบในฝ่ายนี้ที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ อยู่กันแบบ บอกไม่ถูก ก็สุดท้ายก็อยู่ได้ปีกว่า แล้วก็ลาออกนะเพราะตอนนั้นพลอยไปเรียนโทก็อะ หางานใหม่ไม่ได้สักทีนึงเราก็เลยลาออกไปพอเราอะลาออกมาจากนั้นรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะมากเลยจริงๆชีวิตดีขึ้นเลย คือเมื่อก่อนด้วยความที่แบบเหมือนเราไม่รู้ว่าเอ้ย สามารถ cut off การรับงานได้หลัง4 โมงเนี่ยเพราะว่าคนเก่าที่ออกไปพร้อมกัน2 คนนะเขาออกพร้อมกันเลยแบบ maker checker ออกคู่กัน เขาก็บอกแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาส่งมากี่โมงก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันนะ แต่พลอยก็จะมีเวลา cut off time ของพลอยก็คือ2 ทุ่มเพราะว่ารถตู้พลอยหมด2 ทุ่มถ้าเกิดหลัง2 ทุ่มพลอยกลับบ้านไม่ได้ อุ้ยแป๊บนึงนะ เออไม่มีไฟแดงเนี่ยพอตามหลังรถใหญ่ปุ๊บเราก็มองไม่เห็นไฟ พอดีว่าข้างหน้าเป็น รถ ไอ้นี่นะ รถขยะแต่ที่คุยได้เพราะอะไรมันรถติดไงขับช้าๆไม่มีอะไร อ่ะกลับมาใหม่ ก็คือพอลาออกรู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้นมากพลังงานในชีวิตก็คือดีอ่ะคือการที่เราไปอยู่กับ กลุ่มคนหรือที่ที่มันดูดพลังงาน ดีๆออกจากร่างเราอะ พอเราออกมาจากตรงนั้นแล้วชีวิตดีทันทีหมายถึงว่าสภาพจิตใจอะไรก็รู้สึกดีขึ้นมาทันที อ๋อเรื่องกลับบ้านใช่ไหมคะ กลับมาแบบเรื่องกลับบ้านนะก็คือว่าตอนนั้นอะแบบเหมือนเขาบอกว่าเอ้ยส่งงานมาเนี่ยเราต้องทำให้เสร็จภายในวันนะแบบทิ้งไว้อีกไปถึงวันพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วแบบเหมือนพวก RM กับพวกอะไรอยู่เขาไม่ใช่ RM หรอกเขาเรียกว่า ไอ้พวกRM Assistant หรือว่าอะไรก็ไม่รู้คนที่ส่งข้อมูลมาให้เราเซตข้อมูลในระบบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็ส่งไงมันก็เย็นใช่ไหมหลัง5 โมง4แบบหลัง5 โมงอะไรเงี้ยเราก็ต้องอยู่ทำให้เสร็จแล้วบางอย่างมันต้องต่ออายุวงเงินแล้วก็ส่งมาเย็นมาก เราก็ต้องอยู่รอทำให้ทีนี้ตอนนั้นเราก็เป็นแบบเด็กจบใหม่เราก็ไม่รู้แล้วคนที่มาทำด้วยกันนะก็ใหม่ทั้งคู่ หัวหน้าก็ไม่นำพานะไม่ทำงานกลับบ้านไปตั้งแต่ตอนกี่โมงก็ไม่รู้มีปัญหาก็ไม่เคยช่วย หนี แล้วเขาก็ไม่ช่วยสอนงานแล้วเขาก็ทำไม่เป็น เวลาตรวจงานเราต้องไปบอกเขาว่าตรวจยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็แบบเด็กมากเราก็แบบ23แล้ว เราไม่รู้จริงๆเพราะไม่มีใครบอก มันก็เป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตว่าแบบ แล้วการที่ทำงานอยู่ตรงนั้นอะสอนพลอยอย่างหนึ่งว่าอย่าเชื่อคน พวกคนพวกนั้นที่เขาเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบโกหกเก่งบอกว่าเนี่ยทำให้พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ส่งมาให้สุดท้ายเราก็ไม่เคยส่งมาให้เราก็ต้องไปตามตามตามเพราะว่าเราอะทำให้เขาไปแล้วใช่ไหม หลักฐานอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นจะทำอะไรอะเราก็ต้องแบบมีหลักฐานว่าเขาสั่งให้ทำนะเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะไม่ใช่ปากเปล่าอะเป็นอีเมลเป็นอะไรมาแบบไม่รับ verbal เพราะถึงเวลาคนเราอะตอนแรกเขาบอกเฮ้ยทำเนี่ยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น ถึงเวลาเขาบอกว่าเอ้าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เคยบอกเขาทำเองเนี่ยแล้วไหนหลักฐาน เราก็ซวยอีก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สอนพลอยในการทำงานในจุดนั้นก็คือว่าอย่าเชื่อคำคน เชื่อไม่ได้ เพราะเวลาเขาอยากได้เขาก็พูดพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ทำมาให้เพราะเราก็เคยเชื่อไปแล้วแล้วเราก็ประสบปัญหาชีวิตใช่ไหม พอถึงเวลาแล้วเขาไม่ส่งมาให้เราก็ต้องไปตามงานกลายเป็นว่าเราเป็นคนไม่ดีต้องไปตามงานชาวบ้านเขา เพราะว่าเราทำให้เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการทำงานกับคนหมู่มากแบบ แล้วไปในจุดที่แบบไม่ได้มีใครสอนอะไรมันก็ดีเหมือนกันทุกคนมันต้องแบบ เรียนรู้ ที่จะ อยู่รอดในสังคมแบบนี้นะ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนตัวสั้นมาก150นิดๆ52 53แล้วเราก็อยากจะสูงขึ้นหน่อยหนึ่งตอนนั้นก็เด็กมากเลยแล้วคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบ ใส่ส้นสูงอะมันทำให้เดินแบบ มันดูดีขึ้นจริงๆปกติบางทีพลอยชอบเดินหลังงอใช่ไหมคะเพราะแบบเหมือนแบบ ชอบเป็นคนแบบมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอการที่เราใส่ส้นสูงเมื่อไหร่อ่ะมันจะแบบ ปรับ posture อัตโนมัติให้แบบกลายเป็นคนเดิน ตรงเดินดูดีขึ้นมาทันทีเลย สังเกตดิว่าทำไมแบบคนอ่ะผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบใส่ส้นสูงกัน เพราะว่าการใส่ส้นสูงอ่ะมันคือบังคับให้เรา เดินดูดีแล้วก็เดินตรงแล้วก็เดินสวย แต่ด้วยแบบแก่แล้วอายุที่เพิ่มขึ้นและน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมา20 กิโลนะ ใส่ส้นสูงไม่ไหวแล้วนะปวดเข่า เฮ้ยสมัยก่อนตอนเด็กๆนะ ใส่ส้นสูงขึ้นเรือแสนแสบไปเรียนหนังสือเลย เขารู้สึกว่าเออแบบใส่แล้วแบบว่ามันทำให้เราเดินดูตัวตรงแต่ต้องซื้อแบบ ยี่ห้อดีๆหน่อย เป็นหนังแท้ที่มันนิ่มๆมันจะได้ไม่กัดเท้า แต่ด้วยความที่แบบเราน้ำหนักไม่เยอะมันก็แบบ เดินก็ไม่ได้เจ็บเท้านะ อันนั้นคือความคิดเมื่อแบบ เรียนจบใหม่ๆอะนะ หรือว่าแบบทำงานได้ไม่กี่ปี แต่พอแก่ปุ๊บแล้วแบบถ้าเกิดแบบไม่ได้ไปไหนไปเจอคนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใส่ หรือว่าถ้าเกิดจะใส่นะก็ หิ้วไปใส่แถวแถวหน้างาน เพราะว่าเดินไม่ไหวอะปวดเท้ากับ เข่า ยกเว้นว่ากับซื้อของยี่ห้อดีๆแพงๆแล้วมันจะ ใส่แล้วเดินสบาย ไม่รู้วันนี้เดอะมอลล์บางแคเรามีที่จอดหรือเปล่านะเนี่ย อุ๊ยทำไมคนจอดข้างทางเยอะขนาดเนี้ย อุ๊ย มันเต็มเหรอ ถ้าเกิดมันเต็มนี่เราต้องลงไปหาที่จอดตรงอื่นนะ ตรงนั้นมันเหมือนมีที่ว่างอะไร ไปไม่ได้ ที่จอดรถในห้างในวันเสาร์อาทิตย์นี่คือเป็นอะไรที่แบบ ต้องฝ่าฟันมากเลยนะ ได้ไหม ได้ คือถ้าเกิดแบบ ปกติถ้ามาห้างก่อนที่จะรู้ว่ามีไอ้ที่จอดรถอาคารบีเนี่ย ไม่อยากมาเลยนะวันเสาร์อาทิตย์บางทีแบบ มันไม่มีที่จอดเลยไอ้ตึกห้างอะค่ะ มันอาจจะยากลำบากเพราะมันมีเสานี่เองไม่มีใครอยากจอด ไม่เป็นไร ว่าเราได้ หรือเขาจอดเขาออกกันไม่ได้ คันนี้ก็จอดซะชิด เพราะว่าเราไม่ได้มีคนนั่งกับเราอีกข้างหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ลอยมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า